ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ นี่คือนางเอกประจำทีมงานของบ้านไม้หอมอีกหนึ่งท่าน น้องแอ๋ม ชญาภา ดาวเรือง รับบทเป็นองค์หญิงแพรสยาครับ และติดตามด้วยดาวตลกฝ่ายหญิง นายพิษณรงค์วงศ์สุวรรณ น้องคิวซี่ไมค์ทองคำครับ กราบขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับผู้กำกับการแสดงนะครับ
ออกมาแล้วค่ะ
อุตสา ฟ้า ส อยาก กระซิบสาด หอมเร ชมนา บรรยากาศเหนียวนุ่ม แม่สาว สกุลเด่น งามดุจเช่น กิ่งดาว เมื่อตื่นนอน ตอนเช้า แม่เพลวพราวชาชม ไม่มีใครแข่ง แสงเพล พระเขาเป็นแค่ แสง
หนูเป็น แฟนคลับมา ป้า รัตนา
ว้าว
ว่ายังไง ว่ายังไงแล้วพี่โนด นู่นพี่โนดพี่โนดโนดพี่โนดมาแล้วโนด หนูเป็นแฟนคลับป้า รัตนา ติดตามป้า มา นานโข แต่พอมีข่าว แตงโม หนูก็โมโหจริงนะเนี่ย แม่ไปออกโหนกระแส โทเวน รู้งี้ดูยูเครนรัสเซีย ดีค่ะพี่โนด สวัสดีพี่โนดค่ะ พี่โนด พี่โนดพี่ดนัยพี่วัฒนา ขอบคุณค่ะ พี่เขาเรียกอีกเขาเรียกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ตอนนี้หนูยังไม่ได้ออกมาได้ยินเสียงกรี๊ดกลุ่มไหนกรี๊ดเนี่ยรายงานตัวหน่อยได้ไหม กลุ่มนู้นเหรอพี่ สักดิน นั่นไงไหนกลุ่มไหนกรี๊ดกลุ่มไหนกรี๊ด กรี๊ดจังตังอยู่ครบเลยเนาะ ไม่เดินมาเลย
เดินไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินไม่ไหว
ฮะ เดินไม่ไหวแล้วเมา ถวายพระคมหญิง
เราแพรชยา ทุกวันนี้พี่รู้หรือเปล่าว่าฉันแพรชยาเนี่ยไม่เคยสบายใจเลย
หม่อมฉันรู้สิไหมคะหม่อมฉันเห็นหน้า องค์หญิงหม่อมฉันก็รู้ว่าตอนนี้องค์หญิงกำลังกุ้มพระทัยเรื่องพระคุมันใช่ไหมเพคะ
พี่น่ะเป็นคนเดียวที่รู้ใจหญิงที่สุดแต่หญิงจะทำยังไงได้เสด็จพ่อพยัคฆราชเขาไม่อนุญาตให้ยกเลิกการแต่งงานพี่มีวิธีแก้ไหมล่ะ
นั่นไงมาแล้วป้ารัตนา
ไม่ใช่
มาเลย
เรานี่ก็จะไปเฝ้าเสด็จพ่อแล้วนะ มีเบาก็ต้องมีหนัก มีรักก็ต้องมีหลง มีรักก็ต้องมีส่ง มีตรงก็ต้องมีงอ มีดินก็ต้องมีฟ้า มียาก็ต้องมีหมอ
ช่วย
มีเพ
เหรอ
ก็ต้องมีคู่
เหรอ
มีรอต้องมีพบกันรีบไปเถอะ
ไปเถอะไปคะ
นี่คือบทบาทการ
รีบไปหา
องค์หญิง
แสดงของ
วิธี ให้ท่านเสด็จพ่ออนุญาตด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการให้ไปคะองค์หญิงไม่ต้องห่วงรีบไปเถอะไปคะ
น้องแอม ชญาภา ดาวเรืองพร้อมด้วยคิวซี่ใหม่ทอง